ครับ กราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2566 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิเมสี Uc พระโคซิ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ที่ได้มาเปิดแบ่งงัวให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปเลี้ยงนะครับผู้ใดหางัวร้อยไงขึ้นมาครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นงัวลูกคอกของผมเองนะครับพี่น้องครับขอน้ำเรียนมาสิผมเปิดแบงงัวลูกคอกของผมเองครับพี่น้องครับ นี่ครับอันนี้แม่แยกลูกเพิ่งได้ลูกมาหนึ่งตัว ทับ รอบพานรอบหรอครับพี่น้องครับทับตัวพอบามันเสื่องละ1,500ครับพี่น้องครับทับเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอาไปรุ่นทองเอาด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับความสูง145บวกลบ2ครับเป็นงัวแดงโบดครบเครื่องนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็ออกคอกบ่ได้เข้าแล้วครับพี่น้องครับฝนตกครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับขาวงี้น้ำรางดีๆครับ นี่ครับเป็นงวดไทยไงเหรอเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับแม่นี่ เอาไปเลยครับพี่น้องครับ 25,000 บาทครับพี่น้องครับ 25,000 บาทส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับนี่ครับหางลำๆใจลูกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับใจลูกงามครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ใจลูกงามเลยครับแม่นี่ผ่านไปเลยครับพี่น้องครับ 25,000 บาทครับโค้งสวยๆครับพี่น้องครับ ทับแล้วรอบผ่านรอบเลยครับพี่น้องครับ บัดนี้เมืองตัวนี้ครับนี่ครับ เป็นแม่แยกลูกผสมตัว ผ่านรอบหรอครับพี่น้องครับได้ 2-3 เดือนแล้วแต่ผมไม่ได้ตรวจทองนะครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นทองเอาเพราะมันเป็นงัวลูกคอกอยู่นี่ครับพี่น้องครับซ้ำใดซ้ำหนึ่งผมกับบ่ตรวจผมกับรุ่นเอานะครับพี่น้องครับทับแล้วกับบ่ขึ้นอีกครับพี่น้องครับ นี่ครับปลายหางมีขาวด้วยครับพี่น้องครับแต่ว่าเลี้ยงใจลูกนี่ แน่นอนครับพี่น้องครับเลี้ยงใจลูกนี่การันตีเลยครับใจลูกหัวโล้นมาเกิดครับพี่น้องครับนี่ครับสูง140บวกลบ2โครงหางเปเหลี่ยมเจียมครับพี่น้องครับเป็นงัวโบดครบเครื่องครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกคอกของผมเองครับพี่น้องครับ เนี่ยแม่นี่เอาไป 25,000 บาทเพื่อนครับพี่น้องครับ 25,000 บาท ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับนี่ครับให้เมืองตัวลูกเพื่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกเพื่อนบ่ได้เปิดนะครับพี่น้องครับ จะมีผู้ให้ราคามาอยู่ครับพี่น้องครับแต่ว่า ทั้งเมียผมแฟนผมนี่ว่าให้เก็บไว้ครับพี่น้องครับเพราะว่าลูกเพื่อนข่าวดีครับพี่น้องครับขายตัวเมียเพื่อนนะครับพี่น้องครับนี่ครับ 25,000 บาทได้ครับพี่น้องครับ ถ้ายกสองแม่นี่เอาไปในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับ ยกสองแม่เอาไปในราคาแค่ 45,000 บาทครับพี่น้องครับ 45,000 บาทส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับสียกสีแยกได้เหมือนครับพี่น้องครับถ้าแยกก็ตัวละ 25,000 บาทครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับครับถ่ายเปเหลี่ยมเจียมครับพี่น้องครับหนังหนาๆครับนี่ครับถ่ายพิสูจน์เลยครับหนังหนาๆ ให้ลูกดีครับพี่น้องครับให้ลูกสีปอดครับแม่นี่ครับ ผู้ใดเอาไปเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นทองเอาทั้งสองแม่เด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าทั้งผมบ่ได้ตรวจทองกับบอกกันตรงๆเนาะครับพี่น้องครับนี่ครับถ่ายเห็นชัดๆครับพี่น้องครับ ครับงัวเฮ็ดวัคซีนนี่ยังเรียบร้อยครับงัวลูกคอกผมเฮ็ดวัคซีนทุกตัวครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาไปเลี้ยงได้เลยครับพี่น้องครับ แม่ละ25,000ครับเปิดแบงค์ให้พี่น้องไปเลี้ยงสาเหตุที่ได้เปิดแบงค์ก็ คนผู้เดียวครับพี่น้องครับบางที่คนผู้เดียวเฮ็ดหลายอย่างครับพี่น้องครับดูแลบ่ทั่วถึงครับพี่น้องครับก็เลยเปิดแบงค์พี่แบงค์น้องไปเลี้ยงเว้ากันตรงๆหรอกครับพี่น้องครับเพราะเมียผมมันก็เฮ็ดงานอยู่อื่นครับพี่น้องครับผมก็ถือว่าสิไปส่งงัวทั้งงัวขายงัวเลี้ยงครับพี่น้องครับกลับมาเกี่ยวหญ้าบ่มีเวลาพักผ่อนนะครับพี่น้องครับ บอกตรงๆเลยว่าบ่มีเวลาพักผ่อนก็อยากเอาออกให้มันเหลือหน่อย นี่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าหน้านี้มันก็ไปล้อมบ่ได้มีแต่เขาเต็มทงหน้าครับพี่น้องครับถ้ามันไปล้อมไว้มันก็ได้การอยู่แล้วครับพี่น้องครับอันนี้บ่มีเวลาปานนั้นเด้อครับพี่น้องครับฝากนี้นะครับพี่น้องครับ แม่ละ25,000 บาทครับพี่น้องครับทับถูกแม่หรอครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นทองเอาเด้อครับพี่น้องครับ ครับฝากเบอร์อีกทีนึงครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับกฎกติกาของทางคอกกะว่างไว้เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดเด้อครับพี่น้องครับมักอีหลีก็ยังโทรมาเด้อครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับงัวลูกคอกของผมเองครับกล้าการันตีให้เลยครับพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงคุ้มค่าแน่นอนเลยครับพี่น้องครับเป็นงัวไทยใหญ่หรอกเลยครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Ucพระโคซิ่ง101ฝากติดตามลูกในบ้านหวานในสวนฝากอุดหนุนฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานเฮานำนะครับพี่น้องครับ ที่บ่ได้ขายคอนเทนต์ขายความจริงใจครับพี่น้องครับเน้นแบ่งปันเกษตรกรตัวจริงครับพี่น้องครับมาช่องนี้บ่ผิดหวังแน่นอนครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ